มันเป็นเสียงสะท้อน มันเป็นเสียงสะท้อน มันเป็นเสียงสะท้อน
ชิโอริพยายามหาเหตุผลมาปลอบใจตัวเอง แล้วเธอก็ทำบางสิ่งบางอย่างที่ไม่สมควรทำที่สุด เธอเคาะที่ผนังห้องน้ำที่ติดกับห้องที่สามสามครั้ง และพูดถามไปเบาๆว่า
ฮะ ฮานาโกะซัง โตอยู่ในนั้นบ่
ชิโอรินิ่งฟังอยู่ครู่หนึ่ง เมื่อไม่มีเสียงใดตอบกลับมา เธอก็ถอนหายใจออกมาเบาๆอย่างโล่งใจ
เห็นบ่ บ่มีอิหยัง เราคิดไปเองซื่อซื่อ
แม่น เราเอง เราอยู่ในนี้
ชิโอริตกใจสุดขีด หัวใจหล่นวูบไปอยู่ที่คอห่าน เธอกลัวมากจนรูขุมขนทุกอนูตั้งชัน แต่เธอก็ไม่สามารถทำอะไรได้ เธอทำได้เพียงนั่งตัวสั่นเทาอยู่บนชักโครก
เรามาเป็นหมู่กันบ่ เราอยากมีหมู่
ชิโอริเอามือปิดหูทั้งสองข้าง แล้วไม่กล้าที่จะตอบอะไร เพราะเธอเคยได้ยินมาว่า หากตอบตกลง ฮานาโกะจะเอาเราไปอยู่ด้วยในนรกในฐานะเพื่อนชั่วนิรันดร์ แต่หากตอบว่าไม่ ฮานาโกะจะทำร้ายเราให้มีแผลที่เจ็บปวดทรมานทั่วร่างกาย แล้วทันใดนั้น ก็มีมือเล็กๆของใครบางคน โผล่ทะลุกำแพงมาตามมาด้วยใบหน้าของเด็กหญิงคนหนึ่ง
เรามาเป็นหมู่กันมา
ชิโอริกรีดร้องสุดเสียง และสะดุ้งสุดตัวจนเธอลื่นล้มตกจากชักโครก หัวฟาดเข้ากับผนังห้องน้ำอย่างแรง ชิโอริรู้สึกปวดหัวเป็นอย่างมาก ดวงตาของเธอเริ่มพร่ามัว และก่อนที่สติของเธอจะดับวูบลง เธอก็เห็นร่างของเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง เดินทะลุกำแพงจากห้องน้ำห้องที่สาม เข้ามาในห้องที่เธออยู่ ชิโอริได้สติอีกครั้ง เพราะเสียงเตือนภัยของอะไรสักอย่างดังสนั่นไปทั่วโรงเรียน พร้อมกันนั้นก็มีเสียงระเบิดดังมาจากไกลๆดังขึ้นเป็นระยะระยะ และยังมีเสียงร้องไห้ของใครสักคนดังอยู่ใกล้ๆ และเมื่อชิโอริลืมตาขึ้น ความกลัวก็เข้าจู่โจมเธอในทันที เมื่อเธอพบว่า ในห้องน้ำตอนนี้ไม่ได้มีแค่เธอเพียงคนเดียว แต่ยังมีเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่ง ผมสั้น สวมเสื้อสีขาวและกระโปรงสีแดง นั่งก้มหน้าก้มตาร้องไห้อยู่บนชักโครก ชิโอริรู้ในทันทีว่าเด็กผู้หญิงที่เธอเห็นในตอนนี้ ก็คือเด็กผู้หญิงในตำนาน ฮานาโกะซัง แล้วทันใดนั้น ฮานาโกะซังก็หยุดร้องไห้ และเงยหน้าขึ้นมองชิโอริ
มาเป็นหมู่กันบ่ เฮาเหงา
ชิโอริไม่ตอบ เธอร้องไห้ออกมา และส่ายหัวเบาๆโดยสัญชาตญาณ โดยที่เธอไม่ได้ตั้งใจ และทันใดนั้นเอง ใบหน้าที่ดูน่ารักน่าชังของฮานาโกะซัง ก็แปรเปลี่ยนเป็นใบหน้าที่โชกไปด้วยเลือดดูน่ากลัว เธอลุกจากชักโครกด้วยท่าทีที่ดูเกรี้ยวกราดเป็นอย่างมาก
ทุกคนซังฮานาโกะ ทุกคนบ่อยากเป็นหมู่กับฮานาโกะ ทุกคนใจดำ
ชิโอริตกใจกลัว กรีดร้องสุดเสียง พร้อมกับทุบประตูและร้องขอความช่วยเหลือ
มีไผอยู่ข้างนอกบ่ ซอยแหน่ ซอยข้อยแหน่ ซอยข้อยแหน่
มาเอิ้นเฮาเฮ็ดหยัง คันบ่อยากเป็นหมู่กับเฮา สิมาแกล้งอิหยังเฮาอีกติ พวกใจดำ
แล้วทันใดนั้น ประตูก็เด้งเปิดออก ชิโอริกระโจนออกมาจากห้องน้ำและโผเข้ากอดคนที่มาเปิดประตูทันที และคนที่มาเปิดประตูก็คือพ่อกับแม่ของเธอนั่นเอง เป็นหยังคือมาหมุนอิหยังอยู่ในห้องน้ำนี่ พ่อกับแม่นำหาจนอ้อมทีปแล้วนี่ บ้านซองคือบ่ยอมกลับ ไดเว้ามาให้พ่อฟังดู ชิโอริหันกลับไปมองในห้องน้ำ ตอนนี้ฮานาโกะซังหายไปแล้ว เสียงระเบิดและเสียงสัญญาณเตือนภัยปริศนาก็หายไปแล้วเช่นกัน
กลับไปเว้ากันอยู่บ้านดีกว่า หล้าบ่อยากอยู่นี่โดนโดน หล้าย้าน
เมื่อกลับถึงบ้าน ชิโอริก็เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้พ่อกับแม่ฟัง แม่ของเธอรับฟังด้วยอาการวิตกกังวล ในขณะที่พ่อของเธอรับฟังด้วยท่าทีขบขัน ราวกับว่ากำลังนั่งดูรายการสามช่า เอ้ย สงสัยลูกคือสิเรียนหนักเกินไปแล้ว หรือว่าลูกตั๋วพ่อหรือเปล่า โตมีหยังปิดบังพ่อกับแม่บ่
หรือบางเที่ยลูกอาจจะเว้าความจริงก็ได้
ชิโอริและพ่อหันไปมองหน้าแม่ แล้วแม่ของชิโอริก็เล่าให้ทั้งสองฟังว่า ในสมัยก่อน ตอนที่เธอเรียนอยู่โรงเรียนแห่งนั้น เธอมีเพื่อนคนหนึ่งชื่อซายาโกะ เธอและซายาโกะเป็นเพื่อนรักขาลุยที่ไปไหนก็ไปกัน อยู่มาวันหนึ่ง ซายาโกะได้เอาหมึกสีแดงมาทาตัวเองทั้งตัว แล้วแกล้งไปนอนตายอยู่ในห้องน้ำ เพื่อล้อเลียนการตายของฮานาโกะซัง และเพื่อท้าทายอำนาจผีในตำนาน ในช่วงเวลานั้น ทุกคนคิดว่ามันเป็นเรื่องสนุก แต่ทว่าในเวลาต่อมาซายาโกะก็ถูกรถชนเสียชีวิต แต่ที่น่าพิศวงและน่ากลัวยิ่งกว่านั้นก็คือ หยดเลือดที่เปื้อนอยู่บนตัวของซายาโกะ มันไหลออกมาอยู่ในตำแหน่งเดียวกันกับหยดหมึกที่ซายาโกะเคยเอามาละเลงตัว และท่าเสียชีวิตของซายาโกะก็เหมือนกับท่าที่เธอเคยไปโพสสนุกสนุกในห้องน้ำ เมื่อแม่ของชิโอริพูดจบ พ่อของชิโอริก็ยังคงค้านหัวชนฝาว่าผีไม่มีจริงในโลก ทั้งสามคุยกันต่อสักพัก แม่ของชิโอริก็บอกให้ทุกคนแยกย้ายกันไปนอน ชิโอริเดินเข้าไปในห้องนอน และยังคงคิดถึงสิ่งที่แม่เล่าให้ฟัง เพราะถ้าหากเพื่อนของแม่ถูกรถชน มันก็หมายความว่าฮานาโกะซังสามารถตามเราออกมาจากห้องน้ำโรงเรียนได้หรือเปล่า แต่ก่อนที่ชิโอริจะทิ้งตัวลงนอน แม่ของเธอก็เปิดประตูเข้ามา สีหน้าของแม่ชิโอริดูเป็นกังวลเป็นอย่างมาก
แม่อยากสิถามว่า ลูกได้เอากระดาษข้อสอบที่ได้คะแนนเต็มมานำบ่
บ่แน่ใจจ้า เป็นอิหยังแม่
มันเป็นเรื่องสำคัญ โตลองหาเบิ่งให้แน่ใจว่าได้เอามานำบ่
ชิโอริจึงค้นหาในกระเป๋า และหยิบกระดาษข้อสอบที่ได้คะแนนเต็มหนึ่งใบขึ้นมาให้แม่ดู แล้วแม่ของเธอก็ทำสีหน้าโล่งใจขึ้นมาในทันที ก่อนที่แม่ของเธอจะเล่าให้ชิโอริฟังว่า วิธีการที่จะเอาตัวรอดจากฮานาโกะซังก็คือ หนึ่ง ไม่พยายามท้าทายฮานาโกะซัง สอง หากเผลอทำไปแล้ว ให้โชว์กระดาษข้อสอบที่ได้คะแนนเต็มให้เธอดู แล้วเธอจะพอใจและไม่มายุ่งกับเราอีก เมื่อชิโอริได้ฟังดังนั้น เธอก็รู้สึกดีใจเป็นอย่างมาก แม้ไม่รู้ว่ามันจะได้ผลจริงๆหรือเปล่า แต่มันก็เป็นความหวังเดียวของเธอในตอนนี้
แม่ว่าลูกอย่านอนเลยคืนนี้ เตรียมกระดาษข้อสอบไว้ใกล้ใกล้ตัวตลอดนำ
ตอนแรกชิโอริก็คิดว่าจะไม่นอน เธอคิดถึงเรื่องราวในห้องน้ำนั่นตลอด แต่ด้วยความเหนื่อยล้า มันทำให้เธอเผลอหลับไปโดยไม่รู้ตัว ชิโอริสะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึก เมื่อเธอได้ยินเสียงเหมือนมีใครกำลังเคาะประตูห้องรัวๆ เธอมองไปที่ประตูห้องนอน แต่เสียงมันไม่ได้มาจากประตูห้องนอน มันดังมาจากประตูห้องน้ำ ชิโอริรีบมองหากระดาษข้อสอบ ในขณะเดียวกันประตูห้องน้ำก็ค่อยๆเปิดออก มีเงาของเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งเดินออกมา ชิโอริชูกระดาษข้อสอบไปด้านหน้า พร้อมกับหลับตาปี๋ หัวใจเต้นระรัวราวกับจะหลุดออกจากร่าง ไม่รู้ว่านานแค่ไหนที่เธอชูกระดาษอยู่แบบนั้น แต่เมื่อเธอลืมตาขึ้น ร่างของเด็กผู้หญิงก็หายไปแล้ว ฮานาโกะซังหายไปแล้ว หลังจากวันนั้นเป็นต้นมา เพื่อนที่โรงเรียนของชิโอริ มักจะเห็นชิโอริถือกระดาษข้อสอบ เดินเข้าไปในห้องน้ำของฮานาโกะซังตอนเย็นบ่อยๆ และทุกครั้งที่เธอเดินออกมาจากห้องน้ำ เธอจะมีสีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสอยู่เสมอ ว่ากันว่าหากมีผีตนอื่นสิงสถิตอยู่ในโรงเรียน ฮานาโกะซังจะปกป้องนักเรียนจากผีตนนั้น และเธอจะไม่ทำร้ายใคร ตราบใดที่ไม่ไปยุ่งกับห้องน้ำของเธอ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ